หมอครับหมอครับ
จ๊ะ
ผมอยากยาวอะครับหมอ
ว่าไงจ๊ะ อยากยาว อย่างนี้เหรอยาวอย่างนี้เหรอเธอ
ซ้อม โอ้โหไม่ใช่ครับหมอแต่ ผมว่ายาวขนาดนั้นม้าแล้วครับไม่ใช่คน
ฮะ
มันยาวไปครับหมอ
อ๋อยาวไป
แต่ทำได้ใช่ไหมครับอยากยาว
ทำไมพวกเธอถึงอยากยาวฉันรู้นะ เพราะว่าเธอเนี่ยมีความเชื่อสมัยที่พวกเธอแอบคุยกันในวงเล่าใช่ไหมฉันรู้ว่าผู้หญิงเนี่ยจะมี G-spot อยู่ข้างในตรงบริเวณฐานของกระเพาะปัสสาวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หมอแอบไปอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ฮะ ไม่ใช่วันนั้นฉันปลอมตัวเป็นเด็กเชียร์เบียร์นี่ฉันได้ยินเลยแหมอยากจะยาวจะได้ถึงจะได้ เข้าไปถึงใช่ปะ
โอ้โห
เธอเอางี้เธอฟังก่อนนะเราพบว่าผู้หญิงเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่ได้ถูกกระตุ้นแค่ตรง G-spot นั้นจริงๆแล้วเนี่ยเธอไม่ต้องยืดเข้าไปถึงนั่นหรอกเธอก็กระตุ้นข้างนอกก็ได้แล้วเขาก็ถึงแล้วแต่ทีนี้ถ้าถามว่าทำให้ยาวอ่ะมันมีวิธีไหมมันมีวิธีการที่จะทำให้ยาวอ่ะหลายวิธีบางคนเขาก็จะใช้วิธีการก็มีการผ่าตัดเนี่ยเขาไปตัดตรงเนี้ยแล้วก็ยืดมันออกมาแต่เธอที่ณปัจจุบันน่ะ เรายังไม่แนะนำไอ้การที่ผ่าตัดเรื่องยาวเนี่ยก็เพราะว่าเวลาเธอคลอดออกมาเนี่ยนะเธอก็จะมีเส้นเลือดตามขนาดความยาวของเธออย่างนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าอยู่ๆเธอไปยืดมันออกมาให้ยาวกว่าเดิมเยอะ เธอรู้ไหมว่าไอ้เส้นประสาทหรือว่าเส้นเลือดเนี่ยมันไม่ได้ยืดตามเธอไงมันก็อาจจะทำให้มันมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นณปัจจุบันเนี่ยการผ่าตัดเพื่อเพิ่มขนาดให้ยาวเนี่ยพบปัญหาหลังผ่าตัดค่อนข้างเยอะมันก็เลยไม่แนะนำนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องยาวก็สามารถที่จะทำให้ผู้หญิงอะถึงได้
อ๋องั้นแสดงว่าผมก็ไม่ต้องยาวก็ได้นี่หมอ
อ่าไม่ต้องยาวถ้าจะทำจริงๆเอาแค่อ้วนก็พอเธอเพราะว่าการทำให้มันอ้วนมันค่อนข้างปลอดภัยกว่านะปัจจุบันนะถ้าเทียบกับการทำให้ยาวการทำให้ยาวเนี่ยมันค่อนข้างเสี่ยงแล้วก็ผลลัพธ์ออกมาไม่ค่อยดีเอาแค่พอประมาณเอาแค่พอประมาณ
ได้ครับหมอ
ถ้าลีลาดีไม่ต้องกลัว